สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกท่านครับ วันนี้มากำหนดให้พูดเรื่องสัมมาทิฏฐิ เมื่อปีที่แล้ว พูดเรื่องตายแล้วฟื้นตื่นมาเล่า ปรากฏว่า มีคนไปขอเทปแล้วก็ขอไปทำหนังสือขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คือจริงๆตายแล้วฟื้นตื่นมาเล่าเนี่ยมันไม่ได้สอนอะไรเรามากอะไร เพียงแต่ว่ามันจะตื่นมาในรูปไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่การกระทำของเราเป็นต้นเหตุ แต่ยังไงก็ตาม ในวันนี้จะมาพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิ นะคือความเห็นถูก ถ้าเรามีความเห็นถูกแล้วเนี่ยมันดียังไง คำว่าทิฏฐิเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น คำกลางๆก็คือความเห็น นั่นแหละเป็นตัวปัญญา นะทุกคนก็มีความเห็น แต่มันจะถูกมันจะผิดนี่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ความเห็นเนี่ยคือทิฏฐิเป็นคำกลางๆแต่คนทั่วไปเนี่ยมักจะใช้ผิด เช่นบอกว่าคนนี้มีทิฏฐิแรง ก็คือมีความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นของตัว ก็เป็นเรื่องไม่ดีไป นั่นแหละเป็นการเข้าใจของคนบางกลุ่ม แต่จริงๆแล้วทิฏฐิเป็นตัวปัญญาเป็นคำกลางๆมันมีอยู่สองทางคือเห็นผิดที่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ กับเห็นถูกเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นผิด เห็นถูกคืออะไร ก็อยากจะเสนอให้ท่านผู้ฟังได้เอาไปคิดเอาไปพิจารณา สมมุติเราอยู่ในหมู่โจรเนี่ย ถ้าไม่ออกลักขโมยไม่จี้ไม่ปล้นหรือฆ่า โจรเขาก็บอกว่าเราเนี่ยเห็นผิด แต่ถ้าเราอยู่ในหมู่คนดีแล้วเราไม่ประพฤติอกุศลกรรม เขาก็บอกว่าเห็นถูก เพราะฉะนั้นในความเห็นหรือตัวปัญญาแต่เนี้ยมันก็อยู่ที่ใครจะมอง ถูกไหมครับ มันอยู่ที่ใครจะมอง ด้วยเหตุเนี้ยผู้บรรยายก็มีคนถามปัญหามาอยู่เสมอๆเลยว่า อาจารย์ท่านนั้นบอกว่า ไม่ต้องมีศีลหรอก นะพัฒนาปัญญาเลยมันก็ถูกของคนบอก แต่มันไม่ถูกของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธโคดมไม่ถูก เพราะอะไรก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า ศีลเนี่ยมันเป็นต้น หรือเป็นพื้นฐาน ของจิตที่จะทำให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ และสมาธิเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เกิดปัญญา ที่เราเรียกในไตรสิกขาว่าศีล สมาธิ ปัญญา เห็นไหมครับ ต้องศีลมาก่อน แล้วก็ไปสมาธิมันถึงจะเกิดขึ้นได้พัฒนาจิตแล้วมันจะเกิด ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิปัญญาที่เห็นถูกตรงมันก็มีจริง นะเพราะฉะนั้นหลายคนที่โทรมาหาผู้บรรยาย ฝึกมา2 ปี 3 ปีแล้วจิตยังไม่นิ่งเลยจิตยังซัดส่าย ไปรับเอาสิ่งกระทบต่างๆทางหูตาจมูกลิ้นกายใจมาปรุงเป็นอารมณ์ นะจิตไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เราก็บอกว่าแก้ที่ศีล เพราะศีลมันเป็นบ่อเกิดแห่งสมาธิ เห็นไหมครับก็เอาศีลห้าเนี่ยคุมใจให้ได้ทุกขณะตื่น นะใครผู้ใดก็ตามถ้ามีศีลคุมใจให้ได้ ทุกขณะตื่นแล้วมาประพฤติปฏิบัติธรรม จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตก็เกิดปัญญาเห็นแจ้งได้ ก็เหมือนอย่างผู้บรรยายนะ ตอนนั้นเรียนมาทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ศรัทธาใน คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย เคารพในความมีเหตุและผล นะสิ่งใดที่ พิสูจน์ไม่ได้คือไม่มีเหตุหรือผลสัมพันธ์กันเนี่ยความจริงก็ไม่ปรากฏ วิทยาศาสตร์ก็ไม่เชื่อ ด้วยเหตุนี้จึงในปีพ.ศ. 2518นะกลับจากการเรียน ต่อจากต่างประเทศ มันจำเป็นนะเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนเนี่ยก็จำเป็นต้องไปพัฒนา สติปัญญาในทางโลก จนสูงสุดมันถึงจะมาถ่ายทอดความรู้ได้ นะก็จึงในปี 2518 ก็ได้บวชเป็นพระ ด้วยความไม่เชื่อว่าตายแล้วต้องไปเกิดใหม่ เพราะนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้คนตายแล้วไม่เห็นมาบอกสักคนว่าคนไหนไปเกิดที่ไหนไม่เชื่อครับ อันที่สองไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงอ่ะ ตาเนื้อตาหนังก็มองไม่เห็น ขนาดเราศึกษาด้านจุลินทรีย์แบคทีเรีย เราใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย800 ถึง 1,000 เท่า โอ้มันเห็นตัวจุลินทรีย์แบคทีเรียได้ พอไปอยู่ในต่างประเทศไปศึกษาเล็กกว่านั้นอีก คือศึกษาเชื้อไวรัส ขยาย800 เท่าถึง 1,000 เท่ามองไม่เห็นแล้วครับ นะ เวลาดูจุลินทรีย์เราก็ใช้แสงสว่างจากไฟฟ้าเนี่ย ส่องกระทบตกตัวแบคทีเรียสะท้อนออกมาแล้วขยายมันก็เห็น ตอนนี้หลักการเดียวกันเนี่ยการจะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีพลังงานไปตกกระทบและสะท้อนเข้าตา หรือเข้าเครื่องมืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็เราสามารถจะตรวจวัดได้ อย่าไปศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ไวรัสเนี่ยมันเล็กกว่าแบคทีเรียมากเลย เอาแสงสว่างจากไฟฟ้าเนี่ย ส่องกระทบมันไม่กระทบสักทีเพราะอะไร เพราะความถี่คลื่นแสงเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวแบคทีเรียตัวจุลินทรีย์ไวรัสนั้นมาก ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ได้ไปพัฒนาเอาพลังงาน ที่มีความถี่คลื่นละเอียดที่สุด ในปัจจุบันที่สามารถจะเข้าถึงได้ ก็คือพลังงานอิเล็กตรอน ส่องกระทบตกตัวไวรัสมาสะท้อนออกมาขยายหลายๆพันเท่าเอาเห็นอีก ถึงแม้จะมีคลื่นอิเล็กตรอนใช้สำหรับนักวิทยาศาสตร์ก็ตามเนี่ย พลังงานตรงนั้นก็ยังมีความถี่คลื่น หยาบเกินกว่าที่จะส่องเห็นเทวดาได้ ในที่สุดเมื่อปี 2518 ที่ผู้บรรยายไปฝึกปฏิบัติธรรม ตอนนั้นบวชเป็นพระ แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็คือทำอยู่สองเรื่อง คือทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิและทำจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง แค่ทำจิตให้เกิดเป็นสมาธิให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ผู้บรรยายก็ ฝึกอยู่ได้7 วัน 7 วันก็เข้าถึงสมาธิสูงสุดที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ7 วันพอออกจากอัปปนาสมาธิ ความรู้สูงสุดที่เราเรียกว่าอภิญญาห้า อิทธิวิธี เจโตปริยญาณปุพเพนิวาสานุสติญาณ ตาทิพย์หูทิพย์เนี่ย5 ตัวเนี่ยมีจริงครับ เพราะอะไรครับเพราะวันที่10ครับ หลังจากเข้าฌานได้ในวันที่7วันที่10ไปเห็นเทวดา ใช้ แสงสว่างส่องก็ไม่เห็น ใช้คลื่นอิเล็กตรอนส่องก็ไม่เห็นเพราะความถี่คลื่นมันใหญ่ ต้องใช้คลื่นจิต